ค่าเลิศเลอเธอรู้ไหมพระเยซูทรงรักเธอรักเธอด้วยชีวิต เพราะว่าเธอสำคัญกว่า ดวงดาวที่มากมายหมู่ดอกไม้สวยเท่าไรยังไม่เท่าหัวใจเธอในความรักที่ยิ่งใหญ่จะมีค่าเลิศเลอโปรดรู้ว่ามีใครที่ยังรักเธอ
สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดในเวลานี้นะคะก็ขอ Merry Christmas ด้วยนะคะฮาเลลูยา ก็อยากให้เวลานี้นะคะที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีด้วยกันนะคะพี่น้องที่รักสัปดาห์นี้นะคะวันที่26นะคะวันอาทิตย์ที่26นะคะธันวาปี2021นะคะเราสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะของปีนี้นะคะเราเชื่อว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะคะ เรามีความสุขนะคะแล้วก็มีความตื่นเต้นนะคะที่เกิดขึ้นอย่างมากมายและเมื่อวานก็เป็นวันเฉลิมฉลองของคริสต์มาสนะคะ Amazing Christmas ที่เราได้ร่วมกันเฉลิมฉลองไปตลอดทั้ง5วันที่ผ่านมานะคะเรารู้ว่ามีผู้หนึ่งนะคะผู้เดียวนะคะที่ลงมาเพื่อเรานะคะนั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนไหมคะที่ลงมาบังเกิดเพื่อเรา วันนี้เราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเอเมนไหมคะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาบอกกับคนข้างๆหน่อยว่าท่านเป็นบุตรของพระเจ้า เอเมนนะคะ เรารักพระเยซูเอเมนไหมคะเราจึงอยากจะมาสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าร่วมกันอยากจะให้เวลานี้นะคะพี่น้องที่รักทุกท่านที่จะเข้ามานมัสการพระเจ้า ก่อนที่เราจะเริ่มนมัสการพระเจ้านั้นเราจะอธิษฐานวิงวอนต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าร่วมกัน ให้เราเริ่มต้นที่จะสารภาพความผิดบาปของเราด้วยกันนะคะ ให้เป็นการดีที่พระเจ้าจะทรงกระทำอยู่ในเวลานี้ ให้เป็นวิหารของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ ให้เราหลับตาลงนะคะนึกถึงองค์พระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าทรงเดินไปที่สวนเกสเซมาเน และยอมที่จะให้ชีวิตของพระองค์นั้นสิ้นพระชนเพื่อเรา ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เอเมนฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าเช้าวันนี้เราทั้งหลายขอโมทนาพระคุณพระองค์พระเจ้าค่ะ ให้ชีวิตของเราทั้งหลายอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ของพระองค์ เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าเดียวพระเจ้าค่ะที่เราจะเข้ามาสารภาพความผิดบาปต่อพระองค์แล้วพระองค์จะทรงยกโทษทั้งหมดให้กับเรา วันนี้เราขอพระเจ้าพระเจ้าค่ะเริ่มต้นให้กับชีวิตของเราใหม่เพื่อปีหน้าเราจะก้าวไปสู่ความหวังและกำลังใจที่มาจากพระองค์ร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดพระเจ้าค่ะหรือสิ่งที่ไม่ดีที่ออกไปจากชีวิตของเราเป็นท่าทีที่ทำให้พระเจ้าต้องเสียพระทัยหรือว่าเป็นท่าทีที่ไม่ให้อภัยพี่น้องหรือทำให้คริสตจักรต้องเสียใจในชีวิตของพวกเรานั้นขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตากับชีวิตของเราพระเจ้าค่ะขอการคืนดีกลับคืนมาในเวลานี้เหมือนดังที่พระองค์ทรงคืนดีให้กับมนุษย์โลกทุกคน ข้าแต่พระเจ้าวันนี้เราเป็นบุตรที่มีแต่ความบาปเรารู้ตัวพระเจ้าค่ะแต่พระเจ้าผู้เดียวที่ลงมาบังเกิดเพื่อเรา พระเจ้าลงมาบังเกิดเพื่อเราเพื่อให้เราได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมายในชีวิตของเรา เราขอสรรเสริญเราขอการคืนดีกลับมาพระเจ้าค่ะเราสรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เรามีชีวิตเพื่อพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เรามีพี่น้องมีกันและกันขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ไม่ว่าเราจะล้มลงสักกี่ครั้งพระเจ้าก็เป็นผู้เดียวที่นำเรากลับคืนมาเราขอบคุณพระองค์ด้วยกันฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเสียงนี้อยู่บนแผ่นดินโลกพระเจ้าค่ะแต่จะแตะต้องถึงแผ่นดินสวรรค์ เราขอบคุณพระองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าค่ะที่เป็นพระเจ้าเดียวในชีวิตของเรา เราขอขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเริ่มต้นใหม่ให้กับเรา ทรงให้การดีกับเรามากมายทรงรู้ว่าวันนี้ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์คนบาปแต่พระเจ้าก็นำลูกกลับมาพระเจ้าค่ะให้อยู่ในแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์พระเจ้าไม่เคยหลงลืมและไม่เคยที่จะทอดทิ้งลูกเลยขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้พระเจ้าทรงไถ่เราแล้วที่ไม้กางเขน